เล่าให้ฟังทำไมต้องใช้เงินรู้ป่ะ <laughs> เหมือนว่าเอาเงินไปควบคุมอ่ะเหมือนกับว่าเมื่อไหร่ไม่มีเงินมึงก็ตายถ้ามึงผิดกฎหมายมึงก็ตายไม่ฟังมหาสัตว์มึงก็ตายแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วมนุษย์ทุกคนจะต้องมีปัญหาเรื่องเงินถ้ากษัตริย์สอนก็เลยต้องฟังไป แกน่าจะบอกฉันใช่ป่ะมันจะได้เก็บตังค์ไว้ก่อนใช่ป่ะ <laughs> จะได้ไม่ต้องยุ่งกับพวกแกมันก็เป็นไปไม่ได้ถ้าวันหนึ่งเกิดว่า ถ้าเกิดว่าแกจะไม่มีสิทธิ์ใช้อภิสิทธิ์พิเศษนอกจากฉันเข้าใจปะล่ะ อีฟ้าชายโง่แม่ ฉันไม่ชอบลูกหลานแกไม่มีทางฉันไม่เชื่อว่าใครจะดีได้ทั้งไม่มีทาง เพราะว่ามีวิญญาณเนี่ยคือฉันคิดว่าไม่มีทาง <laughs> พวกมึงอะไม่มีทางแน่ <laughs> มันนี่ <laughs> ฉันให้ดูอะไรฉันให้ดูอะไรของเด็ดของเด็ด ของเด็ด <laughs> ดูสมิงดำกัน สมิงดำกอลัม <laughs> ดู